สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดน่านนะคะ
ทั้งคู่อะค่ะนิดนึงค่ะ เออเออ
อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 3 ค่ะทุกคน เช้านี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่หมู่บ้านสปันค่ะ แล้วก็ยังคงอยู่กันที่ที่พักสปันซีวิวค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา 6:30 นะคะ เราตื่นเช้าขึ้นมาพร้อมกับบรรยากาศแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะบรรยากาศแบบนี้นะคะ เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยค่ะ หมู่บ้านนะคะก็เต็มไปด้วยหมอกเลยค่ะ เช้าๆแบบนี้นะคะ เราจะบอกว่าเมื่อคืนนี้อากาศหนาวมากค่ะ แนะนำสำหรับใครที่มาพักที่นี่นะคะ ก็ให้ใส่เสื้อแขนยาวหน่อยเนาะ หรือไม่ก็เตรียมผ้าห่มแบบบางๆอีกสักผืนนึงที่แบบเราสามารถที่จะหิ้วขึ้นมาจากข้างล่างได้นะคะ ก็จะดีเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะทุกคน มันดีจริงๆอ่ะ อยากให้ทุกคนมานะ ตอนนี้นะคะเรากำลังที่จะไปรับประทานอาหารเช้าค่ะ ที่พักที่เราพักในราคา 1,000 บาทนะคะ ก็จะรวมทั้งอาหารเช้าด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ทุกคนจะมารับประทานอาหารเช้าตรงนี้กันหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่พักเป็นหลังหรือว่าเป็นเต็นท์แบบเรานะคะ หรือว่าเป็นจุดที่ทุกคนเอาเต็นท์มากางเองนะคะ อาหารเช้าก็จะมีเป็นข้าวต้มค่ะ มีไข่ต้ม มีขนมปังปิ้งนะคะ แล้วก็พวกกาแฟนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศยามเช้าของหมู่บ้านสปันกันค่ะ
You just always been the type to rush that. I've been laid back, yeah. I don't wanna skip steps, you know that. So if you're with it, then say yeah. I just need a little bit of patience. You need me, I know that you've been waiting. Dial my number twice, promise I'll pick up the line. I see you worried, don't gotta ask why. You like it. I know that you like it, you like it, yeah, you like it. I know that you like it, you like it. You said that you were down just yesterday, hoping you stick around and wait for me. I see you on the come up, but don't switch up on me. Yeah, I know that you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 . You said that you were down, hoping you'll stick around, hoping you'll be around for me. You said that you were down, you said that you were down.
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา 9:30 ค่ะ เราก็เช็คเอาท์ออกจากที่พักกันนะคะ และดูสภาพนะคะ เราต้องถือของลงมาจากที่พักค่ะ ทางชันมากๆนะคะทุกคน เราก็เดินตัวปลิวเลยค่ะ ก็ให้แฟนเขาถือไปนะคะ ลงมานะคะก็มาแวะตรงจุดนี้ค่ะ แหล่งโอโซนชั้นดีนะคะ จุดยอดฮิตของหมู่บ้านสปันค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลำธารนะคะ ลำธารเนี้ยก็คือไหลมาจากน้ำตกสปันนะคะ หมู่บ้านสปันก็จะมีลำธารไหลกลางหมู่บ้านแบบนี้นะคะ ทำให้หมู่บ้านนะอากาศเย็นตลอดทั้งปีเลยค่ะออกจากที่พักนะคะ เราก็มาแวะกันที่คาเฟ่หยุดเวลาค่ะทุกคน ที่คาเฟ่นะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ เราก็เลยไม่ได้เข้าไปนะคะ แต่เราก็มาเก็บบรรยากาศบริเวณรอบๆคาเฟ่นะคะจุดถ่ายรูปตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะมาที่คาเฟ่แบบซื้อกาแฟหรือว่าไม่ได้ซื้อเนี่ย ก็คือสามารถที่จะถ่ายรูปได้นะคะออกจากคาเฟ่นะคะ เราก็มาที่บ่อเกลือสินเธาว์ภูเขาหนึ่งเดียวในโลกนะคะ จุดนี้ก็เป็นจุดที่เราสามารถมาเดินหาซื้อของฝากได้นะคะ จะมีพวกเกลือนะคะที่เขาทำกันที่นี่เลยนะ
ได้ชมได้นะคะ สนใจตัวไหนถามได้จ้า แบบนี้ซองละเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะตอนนั้นซองละ80ค่ะสองห่อ150ตัวนี้คุ้มนะคะเพราะมีครึ่งโล
แม่ล้างบ่อย
แม่ซื้อผักให้พี่
อ๋อ ทุกวีเขาชอบล้างผลไม้อ่ะ
เขาชอบล้างทุกอย่าง
อ๋อ
มีวิธีบอกวิธีใช้ตรงนี้นะคะ
<laughs> ชอบล้างทุกอย่าง
แต่ถ้าผักผลไม้น้อยก็ลดน้ำลดเกลือลงได้จ้ะ
โอ้โหไป
บางแผ่นก็ลูกดำๆที่เขาใส่
โอ้
200เดี๋ยวกันนะ
เขากำลังทำอะไร โอ้ทำไมมันลึกจังวะ โคตรลึกอะ นี่แหละคือน้ำที่เป็นเกลือใช่ไหม โอ้ลึกมาก
เดี๋ยวเราจะพาทุกคน ไปดูที่ต้มเกลือกันนะคะ
ต้องซื้อหน้าร้านถึงจะเข้ามาหาได้หรอก
อันนี้มันเกลือขายแบบนี้
อืม
เขามีที่ให้อาหารปลาด้วยนะนี่ให้อาหารปลาให้มีปลาอยู่ข้างในลองมาดู
แต่ไม่มีอาหาร
เฮ้ยมันมีปลาด้วยจริงๆดูดิ มีปลาเต็มเลย โอ้ปลาเยอะเลย ออกจากบ่อเกลือนะคะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ที่พักสำหรับคืนที่ 3 ค่ะ
น่าจะลงแล้วเนี่ย ใช้เกียร์ต่ำลงไหมเอ่ย ลงไปทางซ้าย
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่พักสำหรับคืนที่ 3 ของเราแล้วนะคะ คืนนี้เราพักกันที่สกาด กม.8 ค่ะ ที่พักที่เราจองมานะคะ ราคาห้องละ 2,800 ค่ะ รวมอาหารเช้ารวมอาหารเย็นนะคะ ชื่อห้องว่าห้องปลายปุยค่ะ เดี๋ยวเปิดออกไปดูข้างนอกกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไงค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีระเบียงนะ เราสามารถแบบมานั่งชมวิวได้นะคะ ที่สกาดบรรยากาศจะเงียบสงบมากๆค่ะทุกคน มองทิวเขาที่แบบ สลับซับซ้อน แล้วแบบพาโนรามามาก และนี่ก็คือเตาหมูกระทะค่ะสำหรับเย็นนี้ของเรา ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ตกแล้วนะคะ บรรยากาศยามเย็น คือวิวดีมากค่ะ อากาศแบบกำลังเย็นๆนะคะ พระอาทิตย์กำลังตก อันนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์นะ เป็น อ่างอาบน้ำ ซึ่งแบบ outdoor เวอร์ค่ะ คงไม่มีใครกล้าอาบจริง นอกจากอาบแบบสำหรับถ่ายรูปอะไรเงี้ย ถึงเวลาที่แบบเรารอคอยนะ เวลาหมูกระทะ แล้วดูแบบอาหารที่เขาจัดมาให้เรานะคะ ตอนเย็น คือจัดมาแบบสะอาดมากๆนะคะ มีทั้งกุ้ง ลูกชิ้น ปูอัด เต้าหู้นะคะ หมูเบคอน มีหมดทุกอย่าง คือทั้งหมดเนี้ยเขาจะจัดมาให้แล้วนะ ในปริมาณที่เขาคิดว่าแบบเราน่าจะพอดีค่ะ แต่ถ้าเราไม่อิ่มอ่ะ เราสามารถเติมได้นะ มันเป็นบุฟเฟ่ต์ จริงๆแค่นี้ก็คือกินกันแทบจะไม่หมดอะค่ะทุกคน
เหมือนกันเลย
คือเราจะบอกว่า สักครั้งหนึ่งอะที่ทุกคนได้มาเที่ยวที่จังหวัดน่านอะ มันคุ้มมากเลยนะ มันมี บรรยากาศที่แตกต่างกันนะ เมื่อวานที่ไปสปันก็เป็นแบบนึง วันนี้มาสกาดก็เป็นแบบนึง เราแบบกินไปมองวิวไป มันฟินมากเลยค่ะทุกคน